ครับ เรามาดูโจทย์ข้อถัดมานะครับ ที่ต่อเนื่องจากการหาความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ จากสมการก็คือ โอเมก้า s ส่วนด้วย VIS เท่ากับ 250 หารด้วย s บวก 10 จาก transfer function นี้นะครับ ถ้าเรามาเขียนนะครับให้ตรงรูปแบบของ transfer function นะครับ ก็คือ GS มีค่าเท่ากับ DC gain นะครับ A ส่วนด้วย time constant คูณกับ S บวก 1 อันนี้เป็นรูปแบบของ transfer function อันดับที่ 1 นะครับ ซึ่งก็มีค่านะครับเท่ากับ A ส่วนด้วย S บวกด้วย 1 ส่วนด้วย time constant นะครับมีค่าเท่ากัน ถ้าเรามาเทียบนะครับตัวของ 10 นะครับพจน์ของ 10 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 หารด้วย time constant นะครับ ฉะนั้น 10 นะครับมีค่าเท่ากับ 1 หารด้วย time constant นะครับส่งผลให้ค่าของ time constant ก็มีค่าเท่ากับนะครับ t time constant นะครับตัว tau นะครับ1หารด้วย 10นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.1 นะครับวินาทีนะครับอันนี้คือค่าของ time constant คราวนี้เรามาหาค่าของ tr นะครับ rise time นะครับ tr ก็คือ rise time ซึ่ง tr เนี่ย rise time นะครับมีค่าเท่ากับ 2.2 คูณกับตัว tau ก็คือตัว time constant นะครับก็แทนค่านะครับ 2.2 คูณกับ 0.1 นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.22 นะครับวินาที ตัวถัดมาคือค่าของ setting time นะครับก็คือ ts นะครับซึ่งมีสูตรว่านะครับ4 time constant นะครับก็คือเอา 4 มาคูณกับ 0.1 นะครับเราจะได้ค่าเท่ากับ 0.4 นะครับวินาที อันนี้นะครับถ้าเรามีโจทย์ นะครับมีคำถามถามว่า เมื่อ นะครับมอเตอร์เนี่ย หมุน นะครับ ด้วยความเร็ว 125 รอบต่อนาทีเนี่ย นะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ จากโจทย์ข้อเก่านะครับที่เรา คำนวณหาค่าความเร็วนะสภาวะคงที่เนี่ย นะครับเราได้มาเท่ากับ 250 รอบต่อนาที นะครับอันนี้คือเมื่อแรงดันไฟฟ้าป้อนเท่ากับ 10 โวลต์ นั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า นะครับ output นะครับที่เวลา t เท่ากับ 100% เนี่ย นะครับคือสภาวะคงที่แล้วเนี่ย หรือ t เราเนี่ยเป็น infinity เนี่ย นะครับเราได้ ความเร็วรอบมาเท่ากับ 250 รอบ ต่อนาที ฉะนั้น เมื่อความเร็วรอบ นะครับที่ 125 รอบ ต่อนาทีเนี่ย นะครับ output เรา นะครับจะอยู่ที่ 50% นั้นจากสมการนะครับจาก yt นะครับที่ 50% เนี่ย นะครับจะมีค่าเท่ากับ 0.5 นะครับก็คือ 50% นะครับคูณกับ a ก็คือ DC gain นะครับ unit step ที่ t เท่ากับ 50 นะครับ ซึ่ง มีค่าเท่ากับลบ ln 0.5 นะครับคูณกับ t คูณกับ time constant นะครับ คูณกับ time constant อัน เราไปกดเครื่องคิดเลขนะครับที่ลบ 0.5 ลอน ก็คือ 0.5 นะครับลอน นะครับเราได้เท่ากับลบ 0.693 นะครับแล้วก็คูณกับค่าของ time constant ซึ่ง 0.1 วินาที นั้น เราจะได้ค่า เวลานะครับที่ 125 รอบต่อนาทีเนี่ยเท่ากับ 0.0693 วินาที เป็นคำตอบ